แล้วอันนี้เอ่อหน่วยตัวฟรีนี่ต้องสอบไหมครับพี่เฉย
หน่วยตัวฟรี
มึงไปโมกว่าอย่างเงี้ยเขาด่าอ่ะมึงก็ได้อ่ะเอาตรง
งั้นงั้นนี่ก็ต้องได้ยศเพิ่มอีกอันหนึ่ง
ใช่แบบพวกหน่วยที่โดนกักบ่อยๆป่ะใช่ไหม
ไอ้กายอีกคนหนึ่งอ่ะ
เนี่ยมึงเลือกเวลาดิแล้วกายเราเลือกเวลาบูดิ
มีใครต่อยเก่งๆบ้างไหมครับ
ไอ้จ่าแรปครับ
<laughs> พี่รับพี่รับต่อยเขาเก่ง
จักเป้งไหมฮะ
ต้นไม้ดีกว่าครับลุงผมชนะมาหมดแล้วไปผมก็ชนะมาละจริง
ต้องมาวิละหมื่นพี่เฉยวิละหมื่นไปพี่เฉยวิละหมื่นไป
มึงอย่าเรื่องตังค์ดิเขาตอนแรกเขาจะตีเล่นเนี่ย
วิละหมื่นไป
มึงจะพูดเรื่องเงินทำนี้อะไรเมื่อกี้เขาจะตีเล่นอยู่แล้วเนี่ย
พี่เฉยโชว์พี่เฉยโชว์ความรวยไป
โดนค่าปรับไปแล้วเมื่อกี้
พี่เฉยโชว์ความรวยหน่อยไปพี่ไปโชว์รวยหน่อยวิละหมื่น
มาเด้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 
โชว์รวยหน่อยพี่เฉยโชว์รวยหน่อยไป
แพ้ก็แค่เอาเงินสอนอ
เออแพ้ก็หมื่นเดียวเองปะโถ
เดินนะ
เดินตัวฟรีไหวปะเนี่ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยแม่งหันไปทางนู้นอีกไอ้สัตว์
พี่เฉยหนีได้พี่เฉยหนีได้ลุก
ตาเดียวจบไม่มีต่อ
ลุกต่อ
ตานั่นแหละแค่นั้นแหละแล้วก็พักตาเดียวจบ ไม่เท่าไหร่
แต่ได้หนึ่งช็อต TikTok แล้ว ไม่
ไม่ฟื้น
ชุบไม่ติด
ไปแล้วเมื่อกี้
ฟุกเฉยไอ้เหี้ยกูหันหน้าไปอีกทางหนึ่งไอ้สัตว์ฟุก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 ไอ้เหี้ยฟุก
อะไรเก๊กทำไม
ไอ้เหี้ย
ถ้าเวลามันก็นำไปไปก่อนแพ้แล้วมันก็กลับมาแพ้นี่
เราไม่นับพี่เรานับแค่ตอนชนะสิ
เอาเดมาใหม่เดมาใหม่เดหันหน้าไปทางหนึ่งเฉย
ไปดูไปดูช่อง TikTok ช่องพุตะเลย
นี่ลงไปนอนไอ้สัตว์
แคนดี้ไปชุบดิ เนี่ยแคนดี้ให้หมอชุบก็ได้หมอมาละ
ลงไปนอนกับพื้นหงายเลยแค่นั้นอ่ะ
ใคร
ยิงยิงลงรถให้หน่อย ลงรถไม่ได้ยิงลงรถให้หน่อย ขอบคุณครับ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายครับไม่ตาย
ลงไปนอนกับพื้นแค่นั้นแหละ แล้วมืออะไรอ่ะชนะไอ้ไปอ่ะไอ้เหี้ย
พี่เฉย พี่เฉยติดพี่เฉยติดลบหมื่นหนึ่งนะพี่เฉย
ไม่มันชนะตาแรกแล้วมันกลับมาแพ้ไปไงมันเล่นห้าตา
พี่เฉยติดลบหมื่นหนึ่งแล้วพี่เฉย
แล้วพี่จะไปไปแพ้ผมอยู่สามสองพี่ พี่พูดเกินไป
ก็สามในสามในห้าไง
ไม่ไม้ไงไม้ไง
มึงแพ้มันคือแพ้ไง
อะไร
เฉยแม่งโง่อ่ะไอ้เหี้ย
อะไร อย่างโง่น้องอย่างโง่
ติดลบสองหมื่นแล้วติดลบสองหมื่นแล้ว พี่เฉยจ่ายด้วยนะสองหมื่นแล้วพี่เฉย
อันนี้กูไม่ได้เก่งไม้เลยนะกูบอกให้กูกระจอกไม้สุดๆเลยนะ
ไอเฉยก็ไม่ได้บอกนะว่าเฉยว่าเก่งอะไรสักอย่างเอาตรง
แต่กูกูน่าจะชนะมึงทุกอย่างอ่ะ
โอ้
ทั้งมีดทั้งไม้ทั้งหมัดอ่ะ
โอ้โหแรงมากอะไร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 เราสามหนึ่งใช่ไหมลุงเราเอ๊ะใช่ปะ
สามหนึ่งสามหนึ่ง
ได้ห้าก่อนชนะละกัน แค่สี่เองแป๊บเดียวได้
เอาไปอีก
โอ้ยเฉย
สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่ง
เอาไปอีกดอก
ไม่ใช่ไม้พรสวรรค์แล้วอันนี้ไม้ฟุกชัวร์
พี่แล็บกู้หน้าสอนอไปพี่ กู้หน้าสอนอไปกู้หน้าสอนอมือหนึ่งไป
พี่มันมีคนเรียกผมคีคีป้าแล้วว่าพี่แล้ว
จ่าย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 เสร็จเสร็จแล้วจ่ายค่าหมอด้วยนะพี่เฉย
คลิปป่า อุ้ยไม่ตายวะเหี้ย อุ้ยกูแตก ไม่ตาย
หวัดดีครับพี่
กูแตกไม่แตก โหลดไปครับไปกับเตะเตะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูสู้กับอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย ห้าหนึ่งอย่าพูดเยอะไอ้เหี้ย
เฉยอายว่ะเฮียพอเถอะ
เฉยชื่อสอนอแล้วพี่เฉยถือชื่อสอนอแล้ว
อะไรอะไปสู้ไก่ไปได้ไงกูอยากรู้ว่า
ลุงมันยังเหลือมีด
มีดมึงใช้มีดแบบกูไหมล่ะ
เอ็มเอ็มนายกับมีดลุงมันคนมันก็ damage เท่ากัน
damage เท่ากับเหี้ยละมาได้หมดอ่ะ
อ่ะถามพี่แรมดูพี่แรมบอกเขาหน่อย damage เท่ากันไหม
เท่าเท่าเท่า
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอย่าร้องนะ
เขาบูทเราเขาบูทเราถอยไป
ยืนยืนหน่อยยืนหน่อย
ลุงบูดคนนะลุงบูดคนนะ
เฉยกลัวอะไรวะเฮ้ย
มึงก็เอาคนไปยืนบนรถดิ
นั่นไหนลุงอยู่ไหนอ่ะมันค้างอ่ะอ๋อเหรอ
เจ้าแตกเหรอ เจ้าแตกเหรอ
น่าจะแตกครับลุง
อืมเจ้าแตก อะไรวะ เซิร์ฟแตกแล้ว เฉยโคตรอ่อนอะ ไม้ยั้งอ่อนอะ เจ้า TikTok เหรอเยี่ยวินเดียวฟุกเฉยๆตะกี้เนี่ยแค่ได้บูทลมเยี่ย
สี่หมื่นเขาทวงอ่ะ
ไหนเฉยอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยพี่เฉยอยู่หน้าสอนอครับ
ยังไม่ได้มีดอะกูเลยมาดิ
จะเอาไม้ผมไป
ไม่กลัวมีดก่อนไอ้โจ
ไอ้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 เฉยมึงจ่ายลุงก่อนเดี๋ยวบอยมาจ่ายลุง
เอามีดก่อนแล้วมันวิ่งไปไหนอ่ะ
มันหนีลุงไงมันหนีลุงน่ะ ไอ้เฉยมึงจ่ายลุงก่อนเดี๋ยวกูเล่นด้วย
ลงมาเร็วต่อต่อ
มีดก่อนมีดก่อนมีด
มีดก่อนมีดก่อน
ห้าวินห้าวินหมื่นนะตาละหมื่นนะ
แล้วมึงแล้วมึงไม่เอาไม้อะลุงอ่ะมึงไม่เอาไม้อะลุงอ่ะ
มามามา
โอ้ดังเกินเฉย
เดี๋ยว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 ใส่กรอบไหมครับ
ใส่ใส่ใส่
โอ้ถ้าใส่มันเสียเยอะมากเลยนะเมื่อกี้เฉยไปแล้วยี่สิบตัว
เออใส่
กรอบมันแพงมันต้องตี
เออ
ระหว่างจ่าเฉย เอฟ เอ็ม พี ดี ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสไลด์มันหายสไลด์มันหาย มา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 
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยโดนเดือดอ่ะโดนเดือดอ่ะอันนี้โดนเดือดอ่ะอันนี้โดนเดือดอ่ะ
อะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เฉยมันกากอยู่แล้วไอ้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
จะมาท้าไม้กูท้ามีดกูอะไรอ่ะ
อะไรของมันอ่ะ
เออเดินมึงยังเดินไม่แข็งเลยอ่ะมึงมาท้ามีดเขาอ่ะ
เหี้ยเดินยังเป๋อยู่เลย
ไปเนาะ
เอ็มไบ
ไม้กูโดน
เอ็มไบแทงอย่างแรงอ่ะไอ้เหี้ย รถเนี่ยเกือบครึ่งเกาะอ่ะไอ้สัตว์แทงกูไปทีนึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่ไม่ใช่เด็กปทุมไงไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ
ไอ้เฉยอ่ะมัน
ได้แล้ว
ไม่ลุม
มึงมึงเอาไม้มึงเอาไม้ไก่แจ็คบ้ามา
เท่ากันลูกนะเป็นเท่ากันระเบิดเท่ากัน
มาเดมาเด
เท่าอะไรสวิตเบตเบากว่า
เท่ากันเท่ากันสามสิบห้า damage
เอาเอาเหลืออะไรอ่ะน้อง
เอาเอาเอา ไม่เหลือในสัตว์ ไอ้สัตว์กูกูกูจบไปละ
ใจนัววงนัวครับตอนนี้วงนัวจะลุงแม็กแจงไปหนึ่งทีครับลุงแม็กจ่าเฉยช่วงจ่าเฉยช่วงครับตอนนี้ครับลุงแม็กหลบหลบจ่าเฉยแฟงแต่แทงวุฒิไอ้เหี้ยกู
มาดิ
เรื่อง
เหี้ยเอาดิเอาดิ
เอาดิครับ
เอาดิเอาดิ
แทงกรรมการไปที่เรียบร้อยครับตอนนี้ หลบกันไปครับคุกคิกคุกคิกกันอยู่ในวงนัวครับปั๊มยาปั๊มยา
เออไหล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 เฮ้ยไหลเสียไหล
เหนื่อย
ไหลเฉยไหล
เฮ้ยตายเลยเว้ย
ตายเลยเว้ยไหล
ตายเลยเว้ยเฉยเลย
เฮ้ย เฉยไหล
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วใส่ก่อนเฉยเลยเอาเขาเล่นแต่ก่อนกันเหรอ
ใส่ดิ มันใส่สองวิอะเด้งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอะ
เว้ย
อะไรเอาเก็บไปอ่ะโดนโดนแล้วอะไรอ่ะ ยังกากไอ้ มันสะดุดเหี้ยอะไรตายวะเมื่อกี้มันวิ่งสะดุดอะไรตายวะ
ท่าแบบกุ้งเต้นไหนเฉยแกตอนมึงตายอะท่ามึงอะ
อย่างหมูกรอบอ่ะไอ้เหี้ย หมูกรอบจัดอ่ะไอ้สัตว์
ไอ้นี่ตัว
เจ็ดหมื่นแล้วเจ็ดหมื่นแล้วตอนนี้เจ็ดหมื่นแล้ว
นี่ตัวตึงสอนอจริงไหมเนี่ยตัวตึงสอนอจริงไหมเนี่ยเฉยมึงตัวตึงสอนอจริงไหมเนี่ย
พี่เฉยถ้าแพ้ถ้าแพ้ห้าวินติดนี่เสียเก้าหมื่นเลยนะพี่
เนี่ย นั่นนั่นนั่นไอ้เหี้ยมันเปิดโปรแล้วมันเริ่มเปิดโปรแล้วดู ดูมันว่ะ ทำไม่เป็นไอ้เหี้ยเฉยดูดูเย็ดเย็ดเอ้ย
ไอ้คิวแม่งมีโคตรแรงเลยสั
มาเด็กำเนิดมือมีดไร้สมองมาเด็แทงอย่างเดียวมาเด็
แรงชิบหาย
ไม้ปะเฉยไม้ปะเฉยไม้ปะ
เย็ดเย็ดเย็ด
อืม อืม มันเขี้ยวอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย damage ไม่เท่ากันเลยไอ้เหี้ย เท่าไอ้เหี้ยอะไรมโนไอ้สัตว์ มามามาต่อ สองหนึ่งสองหนึ่ง
อ่านี่โดนเตบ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 มันโดนเตบมันโดนเตบมันโดนเตบ
work ดีทั้งคู่นะครับถือว่ามวยถูกคู่นะครับตอนนี้
เอ้ย เอ้ยเอาดิเอาดิแพ้เสียนะลุงแพ้เสียนะผมบอกเลยว่าแพ้เสียนะ แพ้เสียจัดแพ้เสียจัดแพ้เสียจัด อ่าโอเค ทีนึงโอเค โอเค โอเคอีกทีเดียวอีกทีเดียวโอ้โหก่อนมันขึ้นมาละ
เบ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 
โอเคลุงสู้ครับลุงสู้เขาอย่ายอมแพ้ เราไม่เคยแพ้แค่นั้นแหละไอ้เฉย มือแค่เด็กมือนี่โอเค
นี่ไง
นี่ไง
บอกแล้วไงเด็กมือนี่
กูบอกแล้วมึงอย่าเผลออย่าเผลออย่าเผลอปล่อยขี้ขวากูบอกแล้วเวลาเจออ่ะตัวตึงอ่ะ
จำทรงเก่งนะมึง
มันกากจังวะเฉยๆเนี่ย
เอาก่อนครับเดี๋ยวเอากับคนนี้ก็ได้
เอาเลยเลยเลย รถใครก็ไม่รู้เอาเลย
เกาะไม่ได้วะ
ว่าไปเล่นไม้ดีกว่ามั้งเฉยอ่ะไม่ไหวแล้วยาก
สามหนึ่ง อ่าห้าสามเก้าครับห้าสามเก้า
เด็กอยู่สองคน
ขาดสิบห้าสิบห้า
รวยเลยได้ไง
พี่เฉยปลดมือให้หน่อย
ให้คนอื่นเดี๋ยวให้คนอื่นเดี๋ยวตรงนี้ดวลกันอยู่
นั่นไง
กดผิดกดผิดกดผิด
นี่คือคือจะล็อกแขนแทงกันสู้ไม่ไหวขนาดนั้นเลยเหรอลุง
ไม้ดีกว่าเฉยไม้
สามหนึ่งสามหนึ่ง
มีทรงอ่ะ
เหลือสองอ่ะไม้มันโดนกูไปห้าหนึ่งไอ้สัตว์
ได้อ่ะไม้ลูกฟุกมึงอ่ะไอ้เฉยไม้ลูกฟุกมึงอ่ะ
ลุงลุงลุงครับ
มันโลกจนแบบทำอะไรไม่ถูกแล้วดูดิ
โคตรเสีย
กดไม่ไปอ่ะไอ้อ่ะจ้องเลยจะกดลูกซองยิงอย่างเดียวเลยมึงไอ้สัตว์
อะไรอ่ะวิ่ง
มันติดลำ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 ลงมันติดลำมันติดลำดูดูดูมัน มันติดลำมันติดลำ
ที่ขวาไว้พี่โทมัสที่ขวาไว้
จานเดือดมาแล้ว
เยสหมุนตึงๆด้วยว่ะ
เฉยโดนรัวเฉยโดนรัว
ลุงหมุนตึงๆด้วยว่ะ โอ้แต่เจ็บจัดอะมีด
เจ็บเจ็บเจ็บจริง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 ตอนนี้เฉยเจ็บหนักเจ็บหนัก ซี ยู ไอ ซี ยู ด่วนเลย
โอ้โห
ตาย
ดีกว่า
มันวิ่งยับเลยดูดิ
เฉยขอ เจอเจออย่างเงี้ย
ตันตันตัน
ไม่ใช่มึงเหมือนลูกชิ้นปลาตอนเนี้ยเหมือนลูกชิ้นปลาจัด
อายเขาว่าพี่เฉยอายจริง
โดนแม่งแทงเอาแทงเอาแทงเป็นกบเลย
ดูดิ ดูดิ ดูดิ
สี่เดือนรัวครับ
โอ้โอ้ดูมันหลบอย่าง
เป็นลุงไม่เป็นอื่น คุณลุงจะต้องเป็นเต็งหนึ่งพูดไงมึงถึงจะเชื่อกู ศรัทธานี่แหละที่กูเชื่อโอ้โหถ้าหมุนสวยๆหน่อยนะตะกี้ตายแล้วน่ะ โอ้เสียดาย
เมื่อกี้ปั่นค้นโค้งอ่ะ
เออหมุนจะสวยอยู่แล้ว โอเคโอเคลมตึง
ไม่ไอ้เหี้ยเกาะแม่งแทงไม่ตาย
ลงกูเลยดิแต่กี้ภาพกูเห็นนะเหมือนโดนน็อกที่ปลายคากันล้มตึง
เหมือนเขาโดนอัปเปอร์คัตอะเมื่อกี้
ล้มเป็นนักนักมวยเลยอ่ะนักมวย เอ็ม เอ็ม เอ เลยอ่ะไอ้เหี้ยล้มไป เค วัน เลยอ่ะ ล้มตึง
ไว้ถ้า damage มันไม่ต่างอะมันโดนไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยกูวิดสวิตยึดยึด switchblade ได้ป่ะยึดยึดไอ้นี่ได้ป่ะ เอ็ม เก้า อ่ะใครยึด เอ็ม เก้า ได้ป่ะ ใครมีอ่ะใครมีอ่ะ
ไม่มีครับ
ใครมี เอ็ม เก้า
ตีมีไหมเหรอตีมีนี่
แรปแรปมาหน่อยดิ
ผมไม่มีผมให้อาตีไปแล้ว
ตีตีตี
ไม่ลุงลุงเดี๋ยวจะซื้อเบรดที่จ่ายแล้วก็ได้ลุง
ตี เอ็ม เก้า หน่อย เอ็ม เก้า หน่อย เอ็ม เก้า หน่อย ลงมาหน่อย
มันให้กันได้เหรอครับมันให้ยังไงอ่ะ
ยึดได้ยึดได้ยึดได้
เออยึดได้ใช่พี่
ไม้สัตว์ มา มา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 ไอสัตว์มา ไหนเฉยอ่ะ
ลุงลุงลุงเดี๋ยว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  เอาของมาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้นี่เลยเขาติดเรา
ได้ได้ละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตัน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 มันไม่แทงวะ
โอ้ยเอฟเฟกต์มันกากไอ้เฉยอ่ะ
ของเท่าคนเท่าก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เจ็บเจ็บทั้งคู่ละ
อะไรเฉยกูลงไหมอ่ะเบ๋ยไอ้เบ๋ยไอ้เบ๋ย
ไอ้เบ๋ยเลยนะ เรียกผิดเลยนะ
นี่ไงเหี้ยแป๊บเดียวตายปั๊มยาไม่ทันเลยสัตว์ต่างไม่ได้เหี้ย
บอกแล้วว่า damage ไม่เท่ากันมันสามทีตาย สองไอ้สี่
ไปอ่ะไปเท่ากันอ่ะ
สี่ทีสี่ทีประมาณสี่สี่ห้าห้าห้าประมาณห้า
จบแค่สี่สองนี่เถอะเราจะได้ไปไปถึงห้าจริง
มามามาให้มันจบให้มันจบให้มันจบ
กด H ไงเจ๊เขาก็กด H ไง กด H ไง มึงจะมึงต้องปลดมึงต้องปลดล็อกก่อน lockpick อะมันมันจะเขียนว่า lockpick อะ lockpick vehicle อะ เนี่ยเด็กรังสิตอะเขาไม่บิดก็ลุมเว้ยแต่เด็กปทุมทั้งลุมทั้งบิดนะเฉยกูบอกก่อน
อันนี้เด็กพัฒนาการนะดิ
จะไปบอกเขาทำไมอะไรเฮียมาวิน
อันไหนอะพี่อะไร
เออเอาลุงโดนรัวลุงโดนรัวจัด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  โดนรัวจัด
มันให้ใส่อะพี่มัน search อะมันให้ใส่อะคือใส่
มันต้องยืนใกล้รถ
มันกวนตีนมันกวนตีนแจ็คมันกวนตีนเลยตัดมันรู้มันกวนตีนมันอยากแทงมึงอ่ะ มันกวนตีนมันความแค้นคูณสองอ่ะตอนเนี้ยไอ้เฉยๆอ่ะ
ไม่ผมกะจังหวะเกาะไม่ถูกครับ แบบคือคนเรามันเคยใช้แบบ แบบประหยัดอะ
โอ้โห เหลือหนึ่งตัวตอนเนี้ย
ใช้แบบประหยัดอะพอแบบมาใช้แบบ
ใครใครมันจะไหวกับเด็กพัฒนาการนะใช่ปะล่ะมันมันมันตึง
สุรุ่ยสุร่ายมัน มันไอ้นี่อะดิ
พัฒนาการ
มันไม่ชินอะมันไม่ชินอะ มันไม่ชินฮะ เอาหายไปไหนอะไอ้เหี้ย
ครับลงแป๊บนึงดิ
ลุงเติมก่อนมาพี่เฉยเราเติมก่อนแล้ว
ไม่มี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 แค่นี้พอแล้ว
สามรอบแล้วครับ
กูเล่นกูไม่เล่นไม่เปลืองนะเกาะกูไม่หมดด้วยซ้ำเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้โดนแทงทีหนึ่งใส่ก่อนทีหนึ่งป่ะ
ไอ้จุกกูรอใครล้มตึงเป็นแม็กเกเกอร์อ่ะเนี่ยนะ
จบไอ้เหี้ยเด็กมาไม่คืน
เฮ้ย เสียเสียประมาณหกหมื่นนะพี่เฉยนับนับจากวินแล้วอ่ะ
เฉยแม่งโง่เฮีย
ควยเล่นแบบไอ้เหี้ยแบบ
ลุงไม่ได้หรอ
ไม่มันเล่นแบบไม่ประหยัดทรัพยากรด้วยไอ้เหี้ยแบบกดรัวๆกดกดเกาะแบบรัวๆของกูยังเหลือเจ็ดกว่าแปดตัวเลยไอ้เหี้ย
เออ
ยี่สิบครับ
เจ็ดกว่าแปดตัวนี่คือเจ็ดตัวครึ่งเหรอ
ส่งส่งพี่เฉยคือแบบแทงที
มาวินมึงไปแทงเขาดิมาวินลุงผมมีน้องผมมันมันโหดมากมันโหดกว่าผมเยอะ
ไม่เอาอะ
เอาอีกแล้ว
ตัวเป็นเสียเที่ยวเล้าเลยเวน
ไม้เปล่าไม้ผม
ทั้งน้องทั้ง
เอาไม้เปล่า
หมัดเป้าหมัดเป้าไอ้เหี้ยมึงแพ้มึงมึงแพ้ทุกอย่าง
มาวิน ไปไปไปมึงหมัดมาวินมึงเมื่อก่อนอยู่วินเทอร์เฟลไปน้องไปโชว์เข้าไป
มาเดมาเดมาได้มาเดมา มาเดใครใครจะต่อยกูอะมาดิ
เดี๋ยวมาวินไปดิ
ใส่เกาะเลยนะใส่เกาะเลยนะใส่เกาะเลยมา
วินเป่าอะไรเป่าอะไรเอาเกาะเปล่าเอามีเกาะอยู่โอเค
เกาะเดียวนะเกาะเดียวนะ
โหต่อยนิ้วว่าต่อยนิ้วล็อกเลยนะน่ะ
โดนยาไหนไหนวินเทอร์เฟลมึงวะ ได้อยู่สาขาจีนอะแดงอะ โดนยับอะโดนหมัดล็อกอะหมัดที่ขวา ดูดิดูดิ
มึงโกหกกูแล้วมึงอยู่วินเทอร์เฟลมึงโกหกกูแล้วน้อง
จะพูดตอนไหนอ่ะ
เฮ้ยโกหกไอ้สัตว์
ต่อยตายโทรปลุกด้วยนะ ก็น่าจะใส่เกาะรัวๆ
ควย มิดเฟลเฮียอะไรนะ
สาขาปลอมลุง
ไปถอดนามสกุลออกเลยนะมิดเฟลจริง
สาขาจีนมันน่าจะสาขาจีน
พี่โทมัสไปดิพี่วินวินเทอร์แฟต
ใช่ไหม
ไอ้มีดได้ไหมลุงมันขอมีดลุงมันขอมีดลุง
ลองแล้วไปไปไปแจ็คไป
อยากอยากอยากโดนไม้ผมนวดอะไร
ไปไป
มาดิมา
ไป
เดี๋ยวมาดิมามาดิมา
โอ้เฉยเอ้ย
พี่เฉยพี่เฉยก็พี่เฉยก็
ไม่ตาละหมื่นนะตาละหมื่นนะตาละหมื่นนะ
ตาเดียวจบ
ไม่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 ตอนนี้มึงยังไม่ได้จ่ายตังกูไอ้เหี้ย
ใช่ลุงจะจ่ายดูผม
ไม่จ่ายก่อนจ่าย
เท่าไหร่เท่าไหร่สี่หมื่นเมื่อกี้มันบอกอยู่
หกหมื่นหกหมื่นมีด
อะไร
แปดแปดแปดรวมมีดด้วยแปดหมื่น
ไม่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 รวมแล้ว
ห้าเก้า
อะไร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 รวม
อะไรนะเลขอะไรนะ
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
ห้าหมื่นห้าหมื่น
นี่ครับเห็นไหมนู่นมันนับไปแล้ว
ห้าหมื่นเชี่ยอะไรไม่ใช่กูชนะกูชนะ
ไม่ใช่มันมีคนนับไงมีคนนับไง
อ่าให้ก็ได้ห้าหมื่นก็พอ
จดสกอร์อยู่ครับจดสกอร์
โอ้โหเลิกดีกว่าไม่อยากเล่นละอย่างเงี้ยน่าเบื่อว่ะไม่เป็นไรเคสดีกว่ามันเป็นน้องไปจบละ
แจ็คเราโดนเราพัดตึงพี่
ล้มตึงเลยแจ็คไอ้แจ็คล้มตึงเลย
แจ็คโดนเราพัด
ต้องไปชุบเขาด้วยนะทุบเขาแล้ว
ไอ้หลังชุบแล้วหลังชุบแล้ว
กำจัด
ชุบแล้ว
ตอนน้องล้มตึงเลย
เฮ้ย มันบั๊กครับมันบั๊กเมื่อกี้มันบั๊ก เหี้ยมันปล่อยคาใจด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
เขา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 ไปตัดคลิปแล้วเขาไปตัดคลิปลง TikTok แล้ว
จริงจริงจริงมันหนีแล้วมันหนีแล้วไปใช่ปะ
ไปเดินตึงอยู่ในสนอแล้วน่ะ
ดีครับลุง